สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ตอนนี้ อยู่กับ SerturnN อีกเช่นเคยนะ ตอนนี้คนติดตามของเราอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผม ดีใจมากเลย ไม่รู้จะพูดยังไง ต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูมารับชม แล้วก็มากดไลค์ กดคอมเมนต์ แล้วก็ให้คำติชมมากมาย ให้กำลังใจ ทำให้ผมใจฟูขึ้นมา ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกคนเลยจริงๆ ขอบคุณคนติดตาม เก้าร้อย กว่าคนในตอนนี้นะ ตอนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ คนแล้วครับ อีกแค่ หก คนเท่านั้นเราก็จะถึง พัน Subscribe แล้ว ไม่ได้ขออะไรมากเลยครับ ก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน Subscribe นี้ยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ เพราะว่า ชั่วโมงการรับชมผมยังไม่พอนะ โอเค ก็ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมากๆ ตั้งแต่ลงคลิปไปถึงแม้มันจะไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่ นะครับ มีคุณภาพเสียงที่แย่มาก แล้วก็แย่บ้าง อะไรไม่ดีบ้าง จนตอนนี้คนไลค์ คนติดตาม ก็จะขึ้นหลักพันแล้ว ต้องขอบคุณมากจริงๆครับ คลิปนั้นผมไม่รู้ว่ามันจะดีสำหรับทุกคนหรือเปล่า แต่ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ ในอีกคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ คนติดตาม เก้าร้อยเก้าสิบสี่ คนแล้วนะ ถือว่าเยอะมากเลยในชีวิตผมไม่เคยเจออะไรเยอะขนาดนี้ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณทุกคน แล้วก็ ผมมีเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า อันนี้แค่พูดไปเล่นๆเฉยๆ ถ้าเกิดสนใจก็อาจจะมีการเปิดจริงๆนะ ผมว่าจะเปิดเรียมสำหรับ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ของ พี ซี นะ ถ้าใครอยากเล่นก็ สามารถ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะมา ติดต่อทีหลังนะครับ แล้วก็ ขอให้เล่นกันแบบพี่น้องนะ เล่นกันไม่ ไม่ได้รุนแรงไม่อะไรนะครับ ก็นั่นแหละ ให้เป็นกันเองนะครับ โอเค จะเป็นเรียมเฉยๆนะ สำหรับ สิบ คน ผมไม่ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ครับ ผมเปิดเซิร์ฟเวอร์ไม่เป็น อันนี้พูดตามความจริงแล้วผมเปิดเซิร์ฟเวอร์ไม่ ไม่เป็นนะ โอเค ก็เข้าเรื่องของเราต่อดีกว่า ตั้งแต่ผมทำคลิปเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันมานี่ผลตอบรับคือดีมากๆ ตอนนี้จากคลิปนั้นนะ จนมาถึงตอนนี้ สามหมื่น คนดูแล้ว หนึ่งพัน กว่าไลค์ คนติดตามอีก เก้าร้อย กว่าคน ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ผมไม่คิดว่าคลิปเดียวจะทำให้ผม ดันผมขึ้นมาขนาดนี้ อ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปถึงขนาดนี้ได้ขนาดไหน ไม่รู้จะไปต่อได้ขนาดไหน แต่ว่า ก็ยังมีคนดูอยู่บ้างนะ ลงคลิปใหม่ไป โอเค ต้องขอบคุณครับ แล้วก็ ที่ขอชีวิตรอด ร้อย วัน ใน อย่างอื่นมาก็เดี๋ยวพยายามทำให้ครับ แต่ หนึ่งร้อย วันในเกาะร้างนี่ก็จบบริบูรณ์แล้ว ไม่มีอะไรต่อแล้วก็ต้อง ขออภัยด้วยครับ เพราะว่ามันจบแบบจริงๆแล้ว ผมไม่ได้ทำ Dimension ให้มันไปไกลมากกว่านี้นะครับ เรื่องเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันนี่ก็จะพยายามทยอยลงครับ มีคนขอกันมาเยอะอยู่พอสมควรนะ หนึ่งร้อย วัน สองร้อย วัน นะครับ ก็จะพยายามลงให้เป็น ให้มันบ่อยมากที่สุด แล้วก็พยายามทำ แต่จะไม่หักโหมตัวเองครับ เพราะว่าก็ต้องมีเวลาพักของเราบ้างเนาะ โอเค ตอนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบห้า Subscribe แล้ว <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆครับ เหลือแค่ ห้า คนเท่านั้นผมจะเข้าสู่ หนึ่งพัน Subscribe แล้วของวันนี้นะ เย้ <laughs> เป็นเวลาที่รอนานมาก ผมรอมาเมื่อเย็นประมาณ ห้าโมงยัง แปดร้อย กว่า Subscribe พอมันก็เริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบมาเมื่อชั่วโมงที่แล้วก็ ตอนนี้เริ่มขึ้นมาก็ขอขอบคุณครับ อันนี้คือเขาน่าจะรู้เลย คนน่าจะรู้ ผมขอบคุณคนติดตามทุกคนเลย เพราะว่า คนติดตามผมยังน้อยอยู่ ใครติดตามเนี่ยน่าจะรู้ตัวเองเลยว่าใครคนไหนคนไหนนะครับ แล้วก็ฝากอยู่ด้วยกันไปนานๆครับ ฝากคอมเมนต์ฝากอะไรกันนิดหน่อยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ จะพยายามทยอยลงคลิปแบบ ให้มันพอแก่การดูนะครับ พอแก่การรับชมของท่านผู้ชม ก็ขอกันได้ครับ อยากจะให้ทำอะไรเดี๋ยวพยายามไปกองแล้วก็ลองมาทำกันดูอีกทีนะ โอเค ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วย ถ้าเกิดใครอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลย ผมตอบหมดอยู่แล้วครับ <laughs> โอเค ขอแค่ไม่หยาบคายก็พอครับ หยาบคายก็คงต้องลบนะ เอาจริงๆเป็นตามระเบียบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรอกันต่อไปดีกว่า ว่ามันจะขึ้นถึง หนึ่งพัน ในเวลากี่นาที ตอนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบห้า คน กว่าจะถึง หนึ่งพัน คงอีกนานอยู่เหมือนกันครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่คนเดียวเท่านั้น <laughs> ผมเพิ่งกินข้าวมา หนึ่งพัน แล้ว หนึ่งพัน แล้วครับ เออขอบคุณทุกคนจริงๆ หนึ่งพัน เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ไปไม่รู้ว่าเขาจะเห็นหรือเปล่าคนที่เขาติดตามอยู่ก็ฝากเข้ามาดูด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับขอบขอบคุณทุกคนเลยเออตอนนี้ หนึ่งพัน subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้พูดพูดติดกันเลยโอ้ หนึ่งพันหนึ่งแล้ว เอ้ย โอเค ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดติดตามไว้แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นผลงานต่อไป ฝากติดตามผลงานต่อไปของผมด้วยนะครับ ก็จะพยายามพัฒนาให้มันดีกว่านี้นะ <laughs> พูดไม่เป็นคำแล้ว โอเค วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ